ใหญ่ว่าเดิมเนาะตัวสั้นได้ใหญ่เอามาก่อนโอ้ยสั่มลหวกนะห้ากัดมันห้ากัดห้างมันห้ากับพ่นห้ากับพากับวิ่งกบประมาณกบอันนั้นปะสบายดีเลยพี่น้องกำลังมาเบิ่งกบอันแคปแมนมีอันนั้นเนาะมีอันที่ดินแหละมี่หยาดนะสมุนไบ เาหิเป็นเพที่หลดที่มันคูดแล้วเอาอนมาใส่เามันบจมลไกมันเด็กเขาไปสนอยู่นั่นอละพอเอาแมมันชัดคือโบขึงหน้าแล่นบอขะเคาะนะข้อข่อยฟอเจ้าเสนีงนี่ บ้านเป็บ้านคาเทนาดิเามกิน huh. หัวหันกินด <oh ินเหรอเอาดินมาใส่นะเถอะนะเอาดินมาใส่มันจมบ่ต้องมีดินหลดใส่หลดมาใส่เห็ดแบบ ไม่ได้ใส่ฟองเนี่ยดินจมแล้วดินใส่ฟองน้ามันก็จมแล้วอันวานพี่หน่าว่าแทนหมาเห็ดเป็นคั่นคู่คือคั่นเทีย้าเลยปูเนี่ยปูเขาแย่งใส่แล้วมันจะเป็นผงแล้วมันก็จะไปชนไปชนมันก็จะลรคหน้าแน่มันก็สีเข้มโคกแน่แล้วซัดตัวเนี่ยตัวบันใหญ่เหรอตัวเนี่ยเหรอในฟองน้าฟองน้าตัวดำดำนลยเห็นเห็นตัวมันใหญ่นี่ตัวสังเกตเห่นเลย

ต้นหนึ่งแปะลอยกีบเช็คต้นหาลอยหาล ỏi เอาเลยวันสีลอยมันตายไฟนำตำไมทำนิดมันมันกัดกันไดะมันกัดกันเไม่งงหมอยมาหายหน่อยเดียวเอาหมู่หมู่มันเป็นอะไร nhả ต๊ะนี่งบ่มีดินโยนต้องไปซื <không? S 2> ่อกับบตายเนาะต๊ะพักแหงมาได้ตายได้แห้งกับปู๋งด้วยกันเออไปเจ้าไปเจ้าบ่มีดินหนึ่งคนว่าคือทั้งคนมาแต่เมืองเนาะคนเนาะมาเลยครับไปซื้อกระชามอปูใส่กระชามเอาไปขายพแหแงเนาะอาใส่กระชามไม่สิปูแหละก็ตัดตัดแล้วก็สปูเก่งมากตัด มันมีกบกบหน้าในหอปล่อยสองตัวใส่วอกันหัวอาหารปลาไม่ใช่วหากบอาหารกบหอวอาหารกบแพงกว่าอาหารปลาแพงอาหารกบเด้

เรื่องยุงสีตัวนี้นะย,นยุงสีกบมันเที่ยวกันนี่อืมโอ้ใหญ่เนาะเพื่ัวนี้มันซองเดินไฟไม่ซื้อสีนเนาะอยู่โรงขาสัตว์เนาะไมะใ่ให้อันให้อะยาเห็ดให้อาต ไปอะไรกัน,นเราหกโมงเย็นลอยน่องก็ได้กินแล้วเนาะ,นะต,ตนะเกาเนี่ยเทียงคืนพี่งวอนะเดีเ๋ยวเดียกินลายเดีเเ๋ยว้เดียกินไว้เดี๋ยวน้สิ่ง,งามบ่มนี่ ตอเซนซีสเนาะมือนี้เราบรรุษมือนกันเาหมบรรยากาศตัวร้ายนะเขาแสดงเอาะเชียงได้หาสิบคือการคือโผดีกันได้บรยากานั่นไปแล้วเนาะบิีดีอืนไงไิดีก็ต่นใไหมนี่นี้บอกซ้อังไม yên lo, eh, yên, yên, eh, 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 ah, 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 à tuần hủy phải... ừ, nha đó nỉ mư đây ấy ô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  lục phải ừ. à lục nhầm nỉ đấy Hãy subscribe cho kênh Ghiền

ก่อนสิเขาลาบฝากไว้ทันี้เด้อพี่หยองเด้อเขากันหม่คลิปหน้าเด้อพี่หยองเด้อที่นีไม่เห็นสูตรทุกคนเด้อพี่หยองเด้อกลับเขบคนร้ายเนาะอย่มงนี้เอาโต้ไมจมให้หินยุสีนะโต Tanya, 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 ah, tanya, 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 tanya,